สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาไกด์พรีวิวตัวของ Xianyun หรือว่าจ้าววังวนเมคากันนะฮะ ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่เลยของ patch 4.4 ใกล้จะเข้าแล้วด้วย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์แบบละเอียดกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถ skill พรสวรรค์กลุ่มดาว รวมไปถึงแนวทางการเล่น แนวทางการปั้นการจัดทีมด้วยของตัวละคร Xianyun ฮะเรียกได้ว่าคลิปนี้คลิปเดียวครบจบอย่างแน่นอนฮะเหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่ข้อมูลพื้นฐานตัวละครเลยดีกว่านะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะผมก็ขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easycard ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin Impact และเกม Star Rail ให้กับเพื่อนๆด้วย ID Password หรือว่า UID ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะและก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมได้ด้วยตัวเองผ่านทางเว็บไซต์ ที่มีทั้งความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนฮะและที่สำคัญร้านได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการ refund อย่างแน่นอน ลิงก์อยู่ที่คำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับใครที่ตามหา ID โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปักกิติโล ทางร้านมี ID ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกม Star Rail โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ID ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ID ให้กับเพื่อนๆฮะสูงถึง 999 วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็ว และก็ง่ายดายมากฮะเพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายล่างคลิปนี้แล้วนะฮะสำหรับข้อมูลพื้นฐานของตัวละคร Xianyun นะฮะก็จะมาเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลมฮะทางด้านของอาวุธเนี่ยก็ใช้ไปด้านของสื่อเวทเนาะแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้ฮะเป็นค่า stat ที่อัพตันแล้วเลเวล 90 นะฮะจะมีเลือดอยู่ที่ 1409 พลังโจมตี 335 พลังป้องกัน 573 แล้วก็ตัวละครตัวนี้ฮะเติบโตเป็นทางด้านของพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ฮะ 28.8% กันเลยทีเดียว แล้วก็ทางด้านล่างตรงนี้เป็นของเลื่อนขั้นกับของอัพพรสวรรค์ฮะณปัจจุบันพรสวรรค์เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปฟาร์มรอได้หมดเลยฮะแต่ว่าของเลื่อนขั้นเนี่ยบอสต้องไปฟาร์มเอาใน map ใหม่ฮะรวมไปถึงของเก็บด้วย ต้องมาเก็บเอาที่ map ใหม่เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็สำหรับต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ความสามารถตัวละครกันดีกว่าฮะเริ่มกันที่การโจมตีปกติกันเลย การโจมตีปกติเนื่องจากเป็นตัวละครสื่อเวทเนาะจะโจมตีทุกอย่างฮะเป็น damage ความเสียหาย ธาตุลมอยู่แล้ว การโจมตีปกติก็เป็นการโจมตีอยู่ที่ 4 ครั้งด้วยกัน การชาร์จโจมตีจะเป็นการใช้พลังกาย แล้วก็โจมตีเป็นเส้นตรงฮะ แล้วก็พุ่งลงจากอากาศก็เป็นการพุ่งลงจากอากาศเหมือนกันเลยกับตัวละครสื่อเวททั่วๆไปฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะแรงตามค่า ATK ของตัวละคร Xianyun เองด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อไปผมพามาดูกันที่ skill ธาตุกันบ้างฮะ ซึ่งตรงนี้จะมีความซับซ้อนพอสมควรเลย เราจะไปกันแบบช้าๆแล้วกันฮะ เมื่อเรากดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ตัวของ Xianyun เนี่ยจะเข้าสู่สถานะมายากาเลียนเมคา ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราฮะไม่ได้รับความเสียหายเมื่อตกจากที่สูงด้วย และก็จะมีการใช้ฮะบันไดสุราลัยเป็นจำนวน 1 ครั้งฮะ ใครไม่เห็นภาพก็จะเป็นการกระโดดขึ้นกลางอากาศตามภาพหรือวิดีโอที่ผมได้แปะไปให้ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งในสถานะนี้การโจมตีแบบพุ่งลงฮะของตัวละคร Xianyun เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นแบบพิเศษด้วย หรือเราเรียกง่ายฮะตัวของ Xianyun เนี่ยจะกลายร่างเป็นนกเนาะแล้วก็พุ่งโจมตีลงมาใส่ตัวของศัตรูสร้างความเสียหายเป็น damage ลมวงกว้างด้วยฮะ และก็จะสิ้นสุดสถานะตัวของมายากาเรียนเมคาตรงนี้เลยฮะ ซึ่งความเสียหายตรงนี้จะถูกนับฮะเป็นความเสียหายพุ่งลงด้วย แต่ว่าตัวคูณเนี่ยจะอยู่ที่ตัวของ skill ธาตุนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งให้เราใช้บันไดสุราลัยเยอะขึ้นเท่าไหร่ฮะจะเพิ่มความเสียหายและก็ขอบเขตของตัวทุ่มโจมตีที่แปลงร่างเป็นนกเนาะในครั้งถัดไปมากขึ้นเท่านั้นด้วยฮะ ซึ่งตัวคูณอะไรทั้งหมดนะฮะก็จะแรงตามค่า ATK ของตัวละคร Xianyun ทั้งหมดเลยนะฮะ และก็ในส่วนของท่าบันไดสุราลัยตรงนี้นะฮะเราสามารถใช้ได้ตอนอยู่กลางอากาศด้วย จะใช้ตอนยืนอยู่บนพื้นก็ได้ใช้กลางอากาศก็ได้เรียกได้ว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากๆฮะและก็เมื่อเราทำการใช้งานแล้วจะมีการสร้าง damage ธาตุลมแก่ตัวศัตรูด้วย และก็สามารถกดใช้งานฮะได้อยู่ที่ 3 ครั้งด้วยกันฮะ และก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่กดใช้งานพร้อมๆกันในระยะเวลาสั้นๆฮะมันก็จะหลุดสถานะตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องกดติดต่อกัน 3 ครั้ง ในระหว่างที่ไม่ห่างกันจนเกินไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากเลยฮะ ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานบันไดสุราลัยไปเรียบร้อยแล้ว และเราเนี่ยไม่ได้ทำการทุ่มโจมตีลงมานะฮะ ตัวของ cooldown skill ธาตุเนี่ยจะลดลงอยู่ที่ 3 วินาทีด้วยทำให้ cooldown ครั้งต่อไปมันจะมาเร็วขึ้นฮะ ซึ่ง cooldown ของ skill ธาตุอยู่ที่ 12 วินาที ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานแบบเต็มๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆกับตัวของ skill ธาตุตัวของ Xianyun นั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเราดูกันที่ skill ulti กันบ้างมากดใช้งานเรียบร้อยแล้ว จะทำการสร้าง damage ธาตุลมวงกว้างก่อน 1 ครั้งนะฮะแล้วก็ตัวของ Xianyun เนี่ยจะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดเลยในปาร์ตี้ด้วย ซึ่งก็แรงตามค่า ATK ของตัวละคร Xianyun เองนะฮะแล้วแค่นี้ยังไม่พอฮะยังมีการเรียกกลไกที่มีชื่อว่าไผ่ดาราตรงนี้ออกมาฮะซึ่งไอ้เจ้ากลไกตรงนี้ก็มีเอฟเฟกต์พิเศษเช่นเดียวกัน มันจะทำการติดตามตัวละครฮะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งทีมแบบ regen ฮะเรื่อยๆตลอดเวลาที่ตัวของมันอยู่เลยนะฮะแล้วก็จะมีการเสริมพลังเซียนด้วยอยู่ที่ 8 ชั้นด้วยกันซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวละครในขณะนั้นฮะกระโดดได้สูงยิ่งขึ้นเหมือนกับตัวละครเซียวเลยนะฮะแล้วก็เมื่อตัวละครในสนามทำการพุ่งลงโจมตีฮะถูกศัตรูจะมีการใช้การเสริมพลังเซียนอยู่ที่ 1 ชั้นด้วยกันแล้วก็จะมีการสร้างความเสียหายลมวงกว้างเสริมเข้าไปด้วยฮะซึ่งระยะเวลาตรงนี้อยู่ค่อนข้างนานเลยอยู่ที่ 16 วินาที cooldown ก็ 18 วินาที cooldown ค่อนข้างน้อยฮะเรียกว่าใช้งานได้เกือบจะตลอดเวลาเลยแล้วก็พลังธาตุใช้งานค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันอยู่ที่ 70 หน่วยฮะซึ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น damage เรื่องของการ heal จะแรงตามค่า ATK ของตัวละคร Xianyun ทั้งหมดเลยนะฮะ และก็สำหรับต่อมานะครับผมพามาดูกันที่พรสวรรค์กันต่อเลยดีกว่าฮะซึ่งพรสวรรค์เนี่ยบอกเลยว่าดีทุกอันแล้วก็ buff ได้ค่อนข้างโหดมากๆฮะเริ่มกันที่พรสวรรค์อันแรกอันที่1เลยฮะทุกครั้งที่เราใช้งาน skill ธาตุที่แปลงร่างเป็นนกฮะแล้วก็ทุ่มโจมตีลงมาโดนศัตรูนะฮะจะมีการมอบ buff พิเศษตรงนี้ให้แก่ตัวละครทั้งหมดในทีมเลยตรงนี้เป็นจำนวน1ชั้นด้วยกันฮะและก็ระยะเวลาเนี่ยอยู่ค่อนข้างนานเป็นเวลา 20 วินาทีฮะและเราเนี่ยสามารถเก็บตัวของ buff ได้อยู่ที่ 4 ชั้นด้วยกันซึ่งตรงนี้จะทำให้การพุ่งโจมตีของเรานะฮะแล้วก็อัตรา cri ด้วยเพิ่มขึ้น 10% ซึ่งตรงนี้ระยะเวลาก็คิดแยกจากกันด้วยฮะเรียกได้ว่าเพิ่มทั้งอัตรา cri เพิ่มทั้ง damage ด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆฮะแล้วก็ต่อไปกับพรสวรรค์ตัวอันที่ 2 กันแล้วนะฮะเมื่อเราใช้งาน skill ulti ที่เรียกตัวของกลไกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะได้รับการเสริมพลังเซียนความเสียหายฮะการพุ่งลงจากอากาศของตัวละครเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 180% ของพลังโจมตี Xianyun ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เขามีการเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ 9,000 หน่วยทำให้ damage ที่เพิ่มขึ้นมาจะค่อนข้างรุนแรงมากของการทุ่มโจมตีแต่ละครั้งเนาะซึ่งตรงนี้เขาก็มีการวงเล็บเอาไว้ด้วยฮะเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นฮะต่อศัตรูแค่1ตัวเท่านั้นต่อการทุ่มโจมตีลงมา1ครั้งฮะถ้ากับว่าการทุ่มโจมตีลงมาโดน monster หลายตัวฮะก็ติด buff ตรงนี้อยู่ที่ครั้งละ1ตัวเท่านั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปพรสวรรค์ติดตัวอันสุดท้ายแล้วอันที่3นะฮะเมื่อตัวละครในทีมของตัวเองฮะทำการล่อนเวหาหรือว่ากางปีกบินฮะความเร็วจะเพิ่มขึ้น 15% ด้วยกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นพรสวรรค์ติดตัวทั้งหมดแล้วของตัวละคร Xianyun นั่นเองแล้วก็ต่อไปผมพามาดูกันที่กลุ่มดาวของตัวละคร Xianyun กันบ้างฮะจะมีกลุ่มดาวอันไหนน่าสนใจแต่ละกลุ่มดาวทำงานยังไงกันบ้างนะฮะเริ่มดูกันที่ C1 เลย C1 เข้าใจง่ายมากฮะจำนวนครั้งของการกด skill ธาตุเราจะเพิ่มขึ้น1ครั้งนั่นเองฮะแล้วก็ต่อไปที่ C2 ฮะหลังจากเราทำการไล่ตัวของบันไดสุราไรของ skill ธาตุเรียบร้อยแล้วนะฮะพลังโจมตีของตัวละคร Xianyun เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 15 เวทีฮะ แล้วก็พรสิตัวอันที่ 2 ที่เราได้เพิ่งพูดไปนะฮะ ตัวของเพิ่ม buff จากการทุ่มโจมตีเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย จากเดิมฮะตัวคูณอยู่ที่ 180 อันนี้ก็เพิ่มมาเลยฮะเท่าตัว 360 ฮะ จาก cap อยู่ที่ 9,000 ก็เพิ่มไปอยู่ที่ 18,000 เรียกได้ว่าจะ buff ได้โหดขึ้น จะ buff ได้แรงขึ้นแบบมากๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปที่ C3 ฮะ เพิ่มเลเวล skill ulti ขึ้น 3 เลเวลเนาะ แล้วก็ C4 ฮะ หลังจากเราร่ายบันไดสุราไรจำนวนครั้งก็จะ 1 ครั้งก็ได้ 2 ครั้งก็ได้สูงสุดก็อยู่ที่ 3 ครั้งเนาะของ skill ธาตุฮะ เมื่อเราทำการกลายร่างเป็นนกทุ่มโจมตีลงมาโดนศัตรูฮะ จะมีการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับตัวละครในทีมทั้งหมดเลยฮะ ก็ตามไปเลย 50% 80% 150% ของพลังโจมตี Xianyun ฮะซึ่งก็น่าจะฮิวแรงแบบมากๆฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งในทุก 5 วินาทีเนาะ แล้วก็ต่อไปอยู่ที่ 4-5 ฮะ เพิ่มเรื่อง skill ธาตุ3เลเวล แล้วก็สุดท้ายที่ C6 บอกเลยว่าจาก support เนี่ยกลายเป็นตัวละคร damage ได้เลยฮะ เมื่อเราใช้งานบันไดสุราไรจำนวนก็ 1 2 3 ครั้งฮะ ตรงนี้ของ skill ธาตุเนาะ ความแรง cri ของการทุ่มโจมตีครั้งนี้ฮะ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดก็อยู่ที่ 70% กันเลยฮะ แล้วแค่นี้ยังไม่พอฮะ ภายใน 16 เวทีหลังจากตัว Xianyun ฮะ กด ulti นะฮะจะทำให้ skill ธาตุของเราไม่เข้าสู่สถานะ cooldown ฮะ เราจะสามารถ spam skill ธาตุได้อยู่ที่ทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกัน โดยที่ไม่ติด cooldown เลย ก็เรียกได้ว่า damage cri เพิ่มขึ้นด้วย แถมยังใช้ skill ธาตุได้รัวด้วย แล้วก็ตัวคูณ skill ธาตุเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยทำให้ตัวของ Xianyun เนี่ยกลายเป็นตัวละคร damage ในสนามได้เลยนะฮะสำหรับในส่วนตรงนี้เพื่อนน่าจะพอรู้ความสามารถทั้งหมดของตัวละคร Xianyun กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะพามาพูดถึงจุดเด่นและก็ตำแหน่งรวมไปถึงแนวทางการจัดทีมของตัวละคร Xianyun กันแบบคร่าวๆแล้วกันฮะ อย่างแรกเลยเราเริ่มดูกันที่จุดเด่นแล้วก็ตำแหน่งกันเลยดีกว่าฮะ แน่นอนฮะตำแหน่งมาเป็นทางด้านของ support มี buff ได้มี heal ทีมได้ อาจจะมี damage เสริมแบบนิดหน่อยฮะ เพราะว่าตัวคูณของ skill ธาตุเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน และก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะที่เป็นจุดเด่นเลย buff damage พุ่งลงโจมตีฮะ นอกจากจะมีการ buff damage แล้ว ยังมีการ buff อัตรา cri ของการพุ่งลงโจมตีด้วย เรียกได้ว่าใครอยากเล่นสายนี่ฮะ เปิด meta ใหม่ เปิด gameplay ใหม่ฮะ เป็นสายพุ่งลงโจมตีตัวละครตัวนี้ยังไงก็สำคัญมากๆฮะ แล้วก็จะมีการ heal หมู่ ซึ่งการ heal หมู่ของตัวละคร Xianyun เนี่ย heal ได้ดีมากฮะ heal หมู่ทั้งทีมค่อนข้างแรง แถมยังมี heal หมู่แบบต่อเนื่องเรื่อยๆฮะ ระยะเวลาก็อยู่ค่อนข้างนานด้วย เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ heal เก่งมาก heal ค่อนข้างเยอะมากๆ เช่นเดียวกันฮะ และก็แน่นอนฮะสุดท้ายทำให้ตัวละครเนี่ยสามารถกระโดดได้สูงขึ้น อย่างเช่นฮะจะเอาเล่นไปดีลุกกระโดดทุ่มตัวละครอื่นๆมากระโดดทุ่มก็ สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ถัดไปเราดูกันที่แนวทางการจัดทีมแบบคร่าวๆแล้วกันฮะ แน่นอนเลยตัวละครตัวนี้เน้นพุ่งลงโจมตีแล้วก็ heal เนาะ ตัวละครที่เหมาะที่สุดอยู่แล้วฮะ มีแค่ตัวเดียวที่เน้นไปที่พุ่งลงโจมตีฮะ ก็คือตัวของเซียวเนาะ เราสามารถใช้ฮะตัวของ Xianyun มาปั่นพลังงานให้เซียว มา buff ให้เซียว มา heal ให้เซียว แล้วก็ทำให้เซียวเนี่ยทุ่มโจมตีอัตราคลิกเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นได้ส่วนของตรงนี้ เล่นกับเซียวเหมาะมากๆอยู่แล้ว ส่วนตัวละคร sup ก็เลือกใช้งานได้เลยฮะ ใครจะใช้ไปทางของฟารุซัน เบนเนต ฟูริน่าก็ได้ เพราะ Xianyun เนี่ย heal ค่อนข้างแรงนะฮะ หรือใช้งานเป็นตัวของจงหลี่ก็ได้เช่นเดียวกันฮะ กับตัวละครอื่นๆ อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น แต่ว่ามีตัวละครที่สามารถพลิกแพลงเอาไปเล่นทุ่มโจมตีได้เช่นเดียวกัน ยกอย่างเช่นตัวของดีลุกฮะ อันนี้ก็ตัวคูณค่อนข้างเยอะด้วย ใช้งานได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะฮะ หรือจะเป็นตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวฮะ ตัวละครสีดาวอย่างน้องกามิงเนี่ยก็สามารถเล่นฮะเป็นสายทุ่มลงโจมตีได้เช่นเดียวกันฮะ หรือตัวละครนอกเหนือจากนี้ใครอยากจะพลิกแพลงเอาตัวละครมาโดดทุ่มโจมตี ผมมองว่าก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นใครที่มีหูเต่า40เอามาเล่นชาร์จแล้วก็พุ่งโจมตีด้วย ผมคิดว่าน่าจะพอเล่นได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ใส่ตัวละครอื่นๆฮะ ถ้าเกิดเป็นทีมธาตุอย่างเช่นเล่นทีมธาตุไฟก็ใส่ตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งมาติด combo ธาตุได้ด้วย อันนี้เรียกได้ว่าไม่แย่เลยนะฮะคร่าวๆในทางการจัดทีมของตัวละคร Xianyun ณปัจจุบันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับถัดมานะฮะเราจะมาแนะนำกันที่กลุ่มดาวกันบ้างเผื่อใครสนใจอยากจะเปิดตัวละครตัวนี้ แต่ว่าจะเปิดที่ C ไหนดีฮะส่วนตัวค่อนข้างเชียร์อยู่ที่ C0 นะเพราะว่าทำหน้าที่ support ได้ค่อนข้างดีนะฮะเป็น support ได้ buff ได้ heal ได้ค่อนข้างดีสำหรับใครที่เอาไปเล่นทุ่มโจมตีด้วย อันนี้ค่อนข้างคุ้มฮะหรือว่าใครไม่ได้เอาไปเล่นเป็นตัวทุ่มโจมตีเอาไปแค่ heal ใส่แฝงสีลมลดต้านทาน ผมมองว่า C0 เนี่ยทำได้ดีในส่วนของตรงนี้มากๆแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ buff เพิ่มแบบสุดๆไปเลย ก็เชียร์ที่ C2 ฮะเพราะว่ามีการเพิ่มพลังโจมตีของตัว Xianyun เข้าไปด้วย แล้วก็พรสวรรค์ที่ buff เนี่ยมันแรงขึ้น 2 เท่าเลยก็คือเป็นเท่าตัวเลยนะฮะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเพิ่มได้ค่อนข้างเยอะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็เชียร์ไปที่ C6 เลยสำหรับใครที่อวยฮะเพราะว่า C6 เนี่ยทำให้เราสามารถ skill ธาตุได้โดยรัวมีการเพิ่ม cri dam ของการทุ่มลงโจมตีตัวละคร Xianyun ด้วยทำให้เราใช้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร damage หลักได้เลย ใครที่อวยก็ไป C6 ได้เลย ถ้าใครเน้นใช้งาน buff ปีหน่อยก็ C0 ฮะใครที่เอาใช้งานง่ายๆ เล่นสบายๆผมมองว่า C0 เล่นได้สบายๆแบบเหลือๆแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนต่อไปนะฮะเรามาพูดถึงแนวทางการเล่นของ Xianyun หรือว่าจ้าววังวนเมคาสักเล็กน้อยแล้วกันฮะส่วนตัวผมมองว่าตัวละครตัวนี้ เป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว เราแค่ทำการ set up ตัวละคร support อะไรเรียบร้อย แล้วก็พอมาถึงตัวละคร Xianyun นะฮะ เราแค่กด skill E 3 ครั้งทุ่มลงโจมตีลงมากด skill ulti ฮะ แล้วก็สลับตัวไปเล่นตัวละครอื่นได้เลย จะเล่นตัวละคร support อีกตัว 2 ตัวก่อนฮะ แล้วก็จบที่ตัวละคร damage หลักของเรา ทุ่มโจมตีไปเรื่อยอะไรแบบนี้ พอจบ combo ก็วนใหม่ฮะ แบบนี้ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งตัวละครฮะที่เอาไปไม่ได้ buff ตัวของทุ่มโจมตี เอาไปแค่ลดต้านทาน เอาไปแค่ heal เฉยๆฮะ ผมมองว่าก็เล่นแบบเดิมมาเลย กด E กด Q heal เรียบร้อย buff เรียบร้อยลดต้านทานเรียบร้อยแล้วก็สลับตัวไปเล่นตัวละคร damage หลักเลยเนื่องจาก skill เนี่ยอยู่ค่อนข้างนานอยู่แล้ว downtime ก็ค่อนข้างน้อยฮะเพราะฉะนั้นตัวของ Xianyun เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า DPS ของเราจะเป็นตัวละครตัวไหน combo แบบไหนนั่นเองนะฮะคร่าวๆเอาเป็นประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวพอตัวละครเข้าจริง จะมีการไกด์แนวทางการเล่นของตัวละครในทีมจริงๆอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ และก็เดี๋ยวต่อไปช่วงท้ายนะฮะผมจะพาไปดูกันที่แนวทางการปั้นของตัว Xianyun กันบ้าง ว่าจะปั้นแบบไหนใส่อาวุธอะไรนะฮะสำหรับก่อนอื่นเลยนะครับผมพามาดูกันที่ตัวของอาวุธกันก่อนเลย อาวุธที่ให้เป็นอันดับหนึ่งเนาะดีที่สุดแล้วฮะก็คืออาวุธประจำตัวของตัวละคร Xianyun ฮะตรงนี้จะให้ค่า ATK ค่อนข้างเยอะฮะ base ATK สูงมาก off รองก็เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์ฮะมาแบบสายตรงตรงสายเลย เมื่อทุ่มโจมตีโดนฮะจะมีการเพิ่มเนาะโบนัสความเสียหายของการทุ่มโจมตี 28% 20 วิซึ่งตรงนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะฮะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็เน้น ulti เนาะ เมื่อเรามีการทุ่มโจมตีโดนศัตรูฮะ มีการช่วยเรื่องของพลังงานค่อนข้างเยอะด้วย ทีละ 2.5 หน่วยเลย ซึ่งตรงนี้ก็ช่วยตัวละคร Xianyun ได้ค่อนข้างดี เหมาะที่สุดแล้ว ใครอยาก buff แรงๆ อยากไปให้สุดก็เปิดประจำตัวของตัวละคร Xianyun ให้กับเจได้เช่นเดียวกันนะฮะ และก็สำหรับใครที่ไม่ได้เปิดทางด้านของอาวุธประจำตัวฮะ ก็มีอาวุธ 5 ดาว หรือว่า 4 ดาวอันอื่นๆฮะ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องกดประจำตัวก็ได้ฮะ อันแรกเลยฮะไปด้านของสกายวาดตรงนี้ ให้ค่า ATK พื้นฐาน แล้วก็ออฟรอเป็นค่า ATK ด้วย ก็สามารถใช้งานได้ฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีตัวของอาวุธเสือเวทหิน 5 ดาวฮะที่เป็นลูกแก้วหินนะฮะ อันนั้นก็ให้เป็นค่าพลังโจมตีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็สามารถใช้งานได้ฮะสำหรับใครที่ไม่ได้มี 5 ดาว 2 อันนี้ฮะ ส่วนตัวค่อนข้างเชียร์เป็น 4 ดาวอยู่ 2 อันนี้เลยฮะ เริ่มมาที่อันแรกฮะ อันนี้ใครที่มีเนี่ยค่อนข้างเหมาะเหมือนกัน เพราะว่า High Off Wrong เป็นค่าพลังโจมตีเนาะ แล้วก็ Effect เนี่ยเมื่อเรากด skill ธาตุซึ่งเราเนี่ยกดใช้งาน skill ธาตุอยู่แล้วฮะ ประสิทธิภาพฟื้นฟูก็จะเพิ่มขึ้น 48% ก็ช่วย ATK ด้วยช่วย ER ด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใคร ไม่ซีเรียสฮะพลังโจมตีเราใส่เป็นฟาวนี้ไปเลยให้ค่าฟื้นฟูพลังงานค่อนข้างเยอะฮะแถมได้เรื่องของการช่วยพลังงานช่วยปั่นพลังงานในปาร์ตี้ด้วยอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มี2อันนี้เพื่อนๆใช้สมุด craft ฮะ4ดาวที่เป็น ATK บวกไปเลยตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อไปนะครับผมพามาดูกันที่เซต Artifact กันบ้างเราจะใช้งานเซต Artifact เซตไหนกันดีฮะกับตัวของ Xianyun เนาะซึ่งตรงนี้ผมให้หลักๆฮะอยู่ที่ 2-3 เซตด้วยกันแตกต่างกันไปแล้วแต่การใช้งานฮะสำหรับใครที่เอาไป buff ทางของตัวละครที่เป็น damage ธาตุฮะแน่นอนฮะ Artifact ที่ดีที่สุดเลยกับตัว Xianyun ก็คือเซต4ลมเนาะเพราะว่าเอาไปลดต้านกระจายธาตุได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นกับทีมที่สามารถกระจายธาตุแล้วก็เป็น damage ได้นะฮะเราก็ใส่เซตที่สามารถ buff ไปได้เลยฮะอย่างเช่นตัวของเซตใหม่ตรงนี้ที่ผมกำลังใช้งานอยู่ฮะก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยแถมโบนัส heal อะไรเข้าไปด้วยก็สามารถใช้งานได้หรือใครเอาแบบ basic ไปเลยไม่ต้องคิดมากฮะใช้เป็นเซต buff อย่างเช่นตัวของซีโนเบตอันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะใช้งานในรูปแบบไหนเนาะและก็ในส่วนของช่องออฟหลักตรงนี้ฮะ ulti ของตัวละคร Xianyun เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากส่วนตัวก็ค่อนข้างเชียร์ให้ใส่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานแต่ถ้าเกิดว่าเรามีค่าฟื้นฟูพลังงานในส่วนของออฟรองที่เพียงพอแล้วเราสามารถใส่เป็นพลังโจมตีไปได้เลยฮะซึ่งตรงนี้ส่วนตัวถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นตัวของ Xianyun เป็นธาตุลมแค่ตัวเดียวนะฮะผมเชียร์เลยแบบ safe safe ทำพลังงานไว้ 200% จะเล่นได้ครบเล่นได้ทุกตี้เลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใส่ในปาร์ตี้ที่มีธาตุลมมีตัว gen พลังงานเก่งๆค่อนข้างเยอะฮะก็อาศัยเป็นนาฬิกา ATK ก็คือเพียงพอแล้วแล้วก็หาจะออฟรองติดสักนิดหน่อยฮะก็คิดว่าพลังงานเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ต่อไปช่องโทษฮะใส่ไปพลังโจมตีเน้นเอา buff แรงๆเอา heal แรงไปเลยฮะช่องสุดท้ายส่วนตัวก็เชียร์ใส่เป็นพลังโจมตีเนาะจะใส่ไปด้านของโบนัส heal อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็ออฟรองก็หาไปด้านของค่า ATK ค่าฟื้นฟูพลังงานอะไรประมาณนี้เลยนะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์พรีวิวตัวละคร Xianyun ในคลิปนะฮะเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะว่าเปิดในส่วนของ gameplay ใหม่ฮะเป็นทางด้านของ gameplay ที่ใช้การทุ่มโจมตีเป็นหลักฮะซึ่งณปัจจุบันตัวละครที่ใช้ก็มีแค่เซียวตัวละครอื่นๆผมมองว่าถ้าเกิดเอามาพลิกแพลงก็พอใช้งานได้ก็เรียกว่าเปิดตัวละคร gameplay ใหม่ได้เช่นเดียวกันหรือไม่แน่ตัวละครในอนาคตก็อาจจะมาเป็นตัวละคร damage ทุ่มโจมตีก็ว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วใครอยากเล่นสายนี้ทุ่มโจมตีอะไรแบบนี้ก็สามารถเปิดกาชา ตัวของเจ้าบาวนเมคาหรือว่าตัวของ Xianyun ได้เช่นเดียวกันฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะเช่นเคยเลยใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนหรืออยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับผมนะฮะและเปลี่ยนความคิดกันก็คอมเมนต์มาได้ที่ล่างคลิปมาเลยส่วนใครที่รอตัวละครสีดาวอยู่กำลังตามมาอย่างแน่นอนฮะสำหรับน้องกาปิ้งเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้พลาดคลิปใหม่ของเจ้าผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย